3 วิธีย้ายรูปจากกล้องนะครับผมมาลงมือถือของเรานะครับผมทำยังไงได้บ้างมาดูกันก็มีคนถามเข้ามาเยอะเลยนะครับว่าเอ้ยพี่เอารูปจากกล้องลงมือถือยังไงนะครับผมวันนี้ผมรวมมาให้แล้วนะ 3 วิธีเลย วิธีที่1นะครับก็คือการส่งผ่าน Wi-Fi หรือว่า Bluetooth นะครับกล้องสมัยนี้นะครับกล้องทุกตัวนะครับผมจะมีแอปพลิเคชันของตัวเองอยู่นะครับเราสามารถที่จะใช้แอปพลิเคชันตัวนี้นะครับเปิดขึ้นมาแล้วก็เชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับเราก็จะสามารถส่งรูปจากกล้องของเราเนี่ยลงไปในมือถือของเราได้ครับแต่ว่าข้อเสียของวิธีนี้นะครับก็คือว่าเราจะต้องมีการเชื่อมต่อใหม่ทุกครั้งนะครับแล้วความเร็วในการส่งเนี่ยก็จะค่อนข้างช้าเลย ถ้าใครอยากจะส่งวิดีโอเนี่ยบอกเลยว่านานมากๆครับจะส่งไฟล์หนึ่งเนี่ยเพราะฉะนั้นเราไปดูวิธีต่อไปกันนะครับวิธีที่2นะครับผมก็คือการต่อสายตรงนะครับผมจากกล้องเข้าสู่มือถือของเราเลย อันนี้ต้องเป็นกล้องรุ่นใหม่นิดนึงนะประมาณปี 2020 ขึ้นไปนะครับตัวกล้องเนี่ยเขาจะมี USB Type C ใช่ไหมครับเราสามารถที่จะเสียบ USB นะครับ C to C นะครับส่งเข้ามือถือได้เลย โดยเฉพาะ Android เนี่ยทำได้สบายมากๆ วิธีนี้นะครับก็จะรวดเร็วขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับแต่แน่นอนว่ามันก็จะต้องมีสายพ่วงนะครับระหว่างกล้องกับมือถือเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นลองมาดูวิธีที่ 3 กันครับและวิธีที่3นะครับก็คือการใช้ผ่านตัวแปลงหรือว่าอะแดปเตอร์นั่นเองครับคือกล้องเราจะมี SD card แบบนี้ใช่ไหมครับผมหรือว่าอาจจะเป็น micro SD card ตัวเล็กๆก็ได้นะครับเราสามารถที่จะเอาการ์ดนี้นะครับเสียบผ่านตัวแปลงแล้วก็เสียบเข้ามือถือได้เลย แบบนี้สายก็จะไม่ระโยงระยางระหว่างกล้องกับมือถือนะครับแถมความเร็วในการส่งผ่านรูปกับวิดีโอเนี่ยยังเร็วตามความสามารถของตัวแปลงด้วยนะครับและจะมีตัวแปลงอยู่หนึ่งตัวนะครับที่ล้ำมากๆเลยนะครับก็คือนี่ครับ PGY Tech PGM 163ไหนๆจะเป็นตัวแปลงแล้วนะครับจะเป็นแค่ตัวแปลงทำไมนะครับเขาเป็นตัวเก็บการ์ดได้ด้วยครับนี่นะครับเขาจะมีปุ่มให้กดตรงนี้นะฮะเมื่อเรากดแล้วนะครับผมข้างในนะครับจะเป็นที่เก็บการ์ดแบบนี้เลยครับสามารถเก็บได้ทั้ง SD card micro SD card และมีเข็มแทงซิมมาให้ด้วยครับ เก็บ SD card ได้ 4 ใบนะครับ micro SD card อีก 6 นะครับ และตรงนี้นะครับจะมี USB Type C เอาไว้สำหรับเป็นตัวแปลงครับ และเห็นรูตรงนี้ไหมครับ เอาไว้เสียบแปลงการ์ดนั่นเองครับ เราก็แค่เอาการ์ดที่เราอยากจะแปลงนะครับ เสียบตรงนี้เข้าไปเนาะ แล้วก็เอาสายเสียบเข้ามือถือแบบนี้นะครับผม แค่นี้เราก็สามารถส่งรูปและวิดีโอได้อย่างรวดเร็วแล้ว แถมเวลาพับเก็บนะครับผมยังกระทัดรัดเล็กกว่าฝ่ามืออีกครับผม ถ้าใครอยากจัดนะครับก็ไปจัดได้ที่ร้านกล้องสีชมพู Zoom Camera นะครับผมบอกว่ามาจากช่องวีซิก้าเขามีส่วนลดให้ด้วยนะครับ